มาจ้า กินนึ่งกลอยกับแม่ติ๋วนะคะ กลอยใจค่ะ กลอยใจ กลอยใจ อร่อยอร่อยนะคะ บ้านแม่ติ๋วซื้อกลอยแห้งมาครึ่งกิโลนะคะ มานึ่งเอาค่ะ ใส่เผือก ใส่มันแครอท แล้วก็มันหวานนะคะ มันเหลือง กล้วยนะคะ แล้วก็ขูดมะพร้าวทึ่นทึกใส่นะคะ แต่ว่าก็ใส่ใส่ฟักเหลืองอยู่นะคะ อืม เขาไม่ให้พูดคำนั้นเนาะ แล้วก็ใส่ฟักเหลืองอยู่ แต่ฟักเหลืองลูกชอบค่ะ แม่ติ๋วทำชิ้นใหญ่ๆเลยนะคะ ใส่ ลูกก็หยิบไปคนละชิ้นละชิ้นค่ะ นึ่งกลอยครึ่งกิโลนะคะ แต่ว่ากลอยนี่แทบจะไม่มีเลยนะคะ อะไรเยอะค่ะ ถ้าเราไปซื้อเขามันก็จะไม่เยอะอย่างนี้นะคะ อันนี้เราทำกินเอง เราทำใส่บุญด้วยนะคะเนาะ ใส่ข้าวโพดด้วย จ้ะ ก็นึ่ง ซึ้งเล็กซึ้งหนึ่งค่ะ ก็พอดีได้คนละจานนะคะ เหลือจากที่ว่าทำใส่ข้าวโพดแล้วนะคะ มาค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ อร่อยอร่อยค่ะ นะคะ กลอยใจค่ะ กลอยใจ ใส่เผือกหอมด้วยนะคะ แม่ติ๋วใส่หมดทุกอย่างเลยซื้อ ลูกซื้อสั่งลูกซื้อมา เอามันแครอทด้วยนะคะ แล้วก็มันมีมันญี่ปุ่นหัวหนึ่งมั้ง มันเหลือทำเอขนมนี่นะคะ มันญี่ปุ่น มันญี่ปุ่นค่ะ
กินอิ่มกินเต็ม
ปีนี้ได้กิน
กินทุกปีล่ะกินอิ่มกินเต็ม แต่ว่ากินทุกเทื่อจะบ่มีเผือกมีเผือก
อันน้ำ อุน้ำสำราญนะคะ จะไม่มีเผือกนะคะ จะไม่มีลำไยค่ะ
ปีนี้ใส่เผือก
ปีนี้มันไม่มีอันนั้นไง ไม่มี ไม่มีหมากผีพวนกับหมากเค็ง
มักแข้งมักเข่ง
อืม ก็เลยเอา
บ่มีอยู่ตลาดก็บ่มี
เอ่อ อยู่ตลาดก็ไม่มีเนาะ หาซื้อก็ไม่มีก็เลย
มันยากหายากแล้วของ
ก็เลยได้ ได้บักเบนมาเพิ่ม แล้วก็ได้ ได้เผือกนะคะ แล้วก็เอามันมาแทนนะคะ ก็ได้เหมือนกันค่ะ เราให้บรรพบุรุษเรากินเนาะค่ะเนาะ ทำนี่นะคะ อร่อย อร่อยมากเลยค่ะ น้ำตาลโรยนะคะ จ้า เห็นไหม อะไร ถ้า ถ้าทำอะไรแล้วอะไรจะเยอะนะบ้านแม่ติ๋ว ถ้าไปซื้อเขาจะก็จะมีแต่กลอย แล้วก็กล้วยเล็กๆน้อยๆนะคะ ฟักทองแค่นั้นเองชิ้นหนึ่ง อ่า อันนี้เรานึ่งกินเองนี่อร่อยค่ะ ใส่เครื่องเผือก อยากซื้อเผือกมาหัวหนึ่งก็มาใส่นะคะ หัวหนึ่งก็ครึ่งโลแล้วนะ เผือกหอมหัวใหญ่ๆนะคะ แม่ติ๋วชอบกินเผือกนะคะ อ่า เห็นไหม มะพร้าวทึ่นทึกลูกหนึ่ง กอยครึ่งโล เผือกหัวหนึ่ง มันแครอทครึ่งโล แล้วก็มัน มันญี่ปุ่น มันม่วงญี่ปุ่นหัวหนึ่งมันเหลือจากที่ทำขนม กินนะคะ แล้วก็มันแก้วหวานนะคะ เนี่ยสี สีไม่ส้มนะคะ สีออกเหลืองๆนี่เป็นมันแก้วหวานนะคะ ก็ เห็นไหมคะ ถ้าเราทำกินเองอะไรก็อร่อยค่ะทำเป็นนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ อ้างกับข้าวนะคะแม่ติ๋วยืนยันตัวตนนะคะ ตัวจริงเสียงจริงค่ะ